สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า ความสุขให้ลังเข่าความเศร้าให้ลังหนีให้ผู้ใดมีหนี้ให้ถูกหวยรวยหล่นอัง คิดสิ่งใดให้สมหวังอย่าไม่แน่วเดือดร้อนมาเล่นต้องพี่น้องชาวแฟนเพจ สวัสดีครับผมมาพอกันเดียวกับบักหล่าเจฟ Channel สวัสดีครับวันนี้นะครับบักหล่าเจฟนะครับก็กำลังเดินทางนะครับไปซื้อของนะครับ ก็จะไปซื้อปูน แล้วก็ซื้ออิฐนะครับ เพื่อที่จะเตรียมนะครับมาทำกระถางนะครับ ซึ่งกระถางเนี่ยก็เป็นความตั้งใจนะครับที่คิดในช่วงโควิด ว่าเอ๊ะช่วงโควิดที่เราว่างๆเราอยากจะทำอะไรนะครับ ที่พอจะหารายได้เสริมนะครับ หรือหรือว่าสามารถทำมาเป็นอาชีพได้นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยลองทำกระถางดูนะครับ ทำไมถึงอยากทำกระถางนะครับ ก็เพราะว่าเอ่อเราเห็นไอเดียต่างๆนะครับ ในการทำกระถางเยอะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของคนรักต้นไม้อย่างนี้นะครับ ผมซึ่งเห็นว่าแบบคนที่ปลูกต้นไม้เยอะๆ คนที่ชอบซื้อต้นไม้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีกระถางสวยๆนะครับ ใส่ต้นไม้ ก็เลยคิดว่า เอ้ยทำกระถางเอ่อเสิร์ฟตรงนี้ดีไหมนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเราทำกระถางมาเอ่อให้กับลูกค้าปิดตรงนี้ได้นะครับ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่จะสามารถแบบหากลุ่มลูกค้าหากลุ่มตลาดได้นะครับ เป็นไปได้ซ้ำใดนะครับ ผมกะสิเฮ็ดและกะตั้งใจมากที่สุดนะครับจึงได้กับฝากไว้น้ำเด้อนะครับ ผมกระถาง ดี ไอ วาย นะครับ ผมกระถางบักหล่าเจฟ ดี ไอ วาย เนาะเออ <laughs> เป็นสื่อที่แบบคือขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็คือว่าสิได้เอาความรู้นะครับ ผมในการเรียนศิลปะมานะครับ มาดัดแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าสร้างสรรค์ต่อยอดนะครับ ที่เอ่อของที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมมาสร้างสรรค์ให้ให้มันสวยงามให้มันเกิดคุณค่ามูลค่านะครับ ผมก็ฝากนำเด้อครับวันนี้เดี๋ยวสิฝากไปซื้อปูนก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวร้านเพิ่นบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิปิดเร็วบ่นะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์เนาะก็ยังเป็นทางแดงอยู่เนาะครับ <laughs> อันนี้ทางไปหน้า เขาเพิ่งมาเทดินใหม่นะครับ สุดยอดมากๆเลย ก่อนหน้านี้โอ้ขับบ่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฟ้าวมาแก้ไขเนาะถนนก็ดีขึ้นระดับหนึงนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เฮ็ดดีๆเลยเนาะเทคอนกรีตอิหยังให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะว่าถ้าเทดินแนวนี้เดี๋ยวกับฝนตกมาใหม่ก็พังใหม่นะครับผม อืมถ้าเฮ็ดเป็นปูซีเมนต์หรือว่าปูทางดำนี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อของครบแล้วนะครับผม มาซื้อที่ร้านเจริญสินพืชผลนะครับ โอ้ยฮ้อนบ่ได้เปิดแอร์ จะซื้อตะข่ายลวดสแตนเลสอิฐแดงซีรูนะครับ เมื่อกี้ไปพ้อปั๊มกดน้ำมานำมันก็เลยซื้อมาพร้อมแล้วก็ปูนซีเมนต์นะครับผมหนึ่งกระสอบไปเดี๋ยวเราจะไป เอาของไปลงนะครับผมมาซื้อของแล้วไปกันเลยครับ ไปเลย อันนี้เป็นเทื่อแรกนะครับผมที่แบบ เอ่อ เพิ่งขับรถมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็ยังแบบ ก็ยังถือว่ามือใหม่อยู่นะครับผม ตื่นเต้นนะครับเวลาขับรถยามใด ปั๊บปั๊บ ไปเลย Let's go ครับ จั่งใดก็ฝากขอขอบคุณนะครับผมที่เบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาพ้อกันใหม่ช่วงหน้า นะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย